กับจ่าแย้มสกิดข่าวนะครับวันนี้ก็พาเข้าสกิดครัวนะครับวันนี้ก็เลยนึกถึงนึกอยากนะครับไก่ย่างบางตาลนะครับ ก็ส่วนผสมเราก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็มี รากผักชีตะไคร้นะครับ พริกไทยแล้วก็กระเทียมนะครับส่วนนี้ก็มีซอสมันหอยนิดนึงน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็ ซอสฝาเขียวผงกะหรี่แล้วก็ เอ่อ ผงขมิ้นนะครับผมแล้วก็มีสีผสมอาหารผสมไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะโขลกส่วนนี้นะครับค่อยๆโขลกทีละอย่างนะครับให้เข้ากันผสม นะครับ เดี๋ยวก็เติมน้ำปลาส่วนไก่นี่นะครับผมก็ เล่บางส่วนนะครับแต่ไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไร ไม่มีไม้ย่างนะครับก็เดี๋ยวจะย่างเป็นชิ้นเลยนะครับผม นะครับนี่นะครับทำกินเองครับซื้อน่องสะโพกมาสามน่องนะครับก็กะเอานะครับผงกะหรี่พวกขมิ้นก็เหยาะพอประมาณนะครับซอสน้ำมันหอยอย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันไหม้มันดำนะครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาโขลกส่วนผสมนี่ก่อนนะครับ สี่เกลอวันนี้โขลกสี่เกลอก่อนนะครับผมไม่ใช่สามเกลอนะครับสี่เกลอมี รากผักชีตะไคร้ กระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับผม ส่วนผสมที่เราโขลกไว้นะครับก็มีตะไคร้ นะครับแล้วก็กระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะครับโขลกโขลกแล้วก็ ก็มีในนี้เราก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะครับแล้วก็สีผสมอาหารนะครับผมเลือกเป็นสีแดงเหลือง นี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็นำมา ส่วนตัวนี้ก็มี ผงขมิ้นนะครับแล้วก็ผงกะหรี่ซอสนะครับน้ำตาล นะครับใส่ลงไป นะครับนี่ใส่ลงไปแล้วก็มี ซอสฝาเขียวนิดนึงนะครับแล้วก็ เกลือไม่ต้องใส่นะครับผมเพราะว่ามีน้ำปลาอยู่แล้วแล้วก็ใส่รสดีนิดนึงนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับผมเนี่ย นะครับผม
ผม
นี่เดี๋ยวเรามาคนให้เข้ากันก่อนนะครับ นี่คนคน
คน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 
คนนะครับผม
แล้วคนนะคะ
นี่
ผม
นี่ มันก็จะสีสวยประมาณนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวนำไก่มา มาใส่เลยครับผม ปรุงทุกอย่างนะครับก็นำไก่ลงมาเลยนะครับนำไก่ใส่นี่ สีก็จะสวยแบบนี้นะครับสี นี่นะครับ
หน้าตา
แล้วก็หมักไว้เลยนะครับหมักไก่ไว้ผมใช้ไก่สามชิ้นนะครับเครื่องปรุงก็เลยประมาณนี้ถ้าใครใส่เยอะก็ต้องเพิ่มปริมาณไปตาม ไก่นะครับผม นี่ นี่นะครับไก่ย่างบางตาล นะครับ นี่ อันนี้ส่วนผสมน่าจะไก่ประมาณ เกือบได้เกือบหกน่องนะครับผมหกเจ็ดน่องนะครับ แค่นี้นะครับนี่เป็นเข้มข้นเลยนะครับผม นี่เราก็หมักไว้ อันนี้ทำกินเองนะครับถ้าทำขายก็ใช้ถุงมือนะครับอันนี้เราทำกินเองก็ใช้มือ ได้นะครับผม นี่ หมักไปเรื่อยๆนะครับให้มันเข้ากัน เห็นไหมนะครับสีสวยไหม สีเริ่มสวยนี่นะครับไก่ที่เราบั้งไว้ ถ้าเป็นบางตาลเขาก็ใช้ ไม้เสียบย่างนะครับแต่นี่เราจะย่างกินเองนะครับเราขี้เกียจ ใช้ไม้เสียบเพราะเราไม่ได้ทำขาย นะครับผมนี่ ส่วนผสมมันก็จะเข้าเนื้อ อืม นี่นะครับ สูตรนี้ไม่กักนะครับไก่ย่างบางตาล นะครับเด็ดแน่นอนลองไปทำทานดูนะครับ ไม่เกี่ยวหรอกครับว่าสูตรจะตายตัวนะครับเราชอบแบบไหนเราก็ใส่ปรุงเพิ่มได้เลยนะครับสูตรไม่มีคำว่าตายตัวนะครับแค่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นบางตาลก็คือผงขมิ้นผงกะหรี่นะครับแล้วก็กระเทียมพริกไทยนะครับสีเหลืองแล้วก็ วิธีย่างโดยใช้ไม้เสียบนะครับเขาจะทำเป็นสามแง่งนะครับไก่พวกนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ แค่นั้นเอง นี่ เห็นไหมสีสวยเราหมักไว้ก่อน หมักไว้ก่อนนะครับ สองสาม ชั่วโมงแล้วค่อยมาย่างครับผมเดี๋ยวมาดูย่างอีกทีนะครับว่าจะสีสันสวยงามขนาดไหนนะครับ
Two hours later.
ที่นะครับ เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับสัก สองสาม ชั่วโมงแล้วค่อยนำมาย่างนะครับผม นี่นะครับสีสันสวยงามนะครับ เหมือนต้นตำรับไหมครับผม เดี๋ยวนำไปย่างเอ่อนำไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนหมักให้มันเข้าเครื่องนะครับผม โอ้ยแค่เครื่องก็หอมแล้วครับ <laughs> อ่านะครับหลังจากที่รอคอยนะครับหมักไป สองสาม ชั่วโมง นะครับบางคนก็บอกว่าแช่ก็ได้ไม่แช่ก็ได้นะครับตู้เย็นไม่ต้องแช่ก็ได้นะครับไว้ข้างนอกก็ มันไม่เสียนะครับเพราะว่าเครื่องมันเข้ายังไงมันก็ดีกว่านะครับแต่ผมพอดีติดธุระข้างนอกนะครับผมเลยเอาแช่ นี่นะครับผ่านไป สองสาม ชั่วโมงนะครับเราก็นำมาย่างนะครับไฟอ่อนๆนะครับใส่ไฟเยอะ นะครับ มันก็จะไหม้นะครับผมต้องคอยดูดีๆนะครับผม นี่นะครับไฟอ่อนๆนะครับ นี่นะครับสีสันสวยงามไหมครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับตอนที่ใกล้จะย่างเสร็จนะครับว่าจะน่าทานขนาดไหน อ่านะครับค่อยๆย่างค่อยๆย่างนะครับ นี่สีสันสวยงามนะครับ ไก่ย่างบางตาลสูตรนี้นะครับ สูตรจ่าแหยมสกิดข่าว วันนี้สกิดครัวนะครับค่อยๆย่าง พลิกไปพลิกมานะครับ แต่ถ้าใส่ไม้เสียบนะครับ มันก็จะง่ายนะครับ อันนี้ต้องใช้ ตะคีบนะครับ ก็อาจจะแต่จริง ๆ แล้วมันต้องมีน้ำมันนะครับ คอยทาอีกทีแต่ว่า ผมเตรียมไม่ทันนะครับ ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนี่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้เคลือบน้ำมันอะไรนะครับ ย่าง เตาถ่านทั่วไปนะครับ สีสันก็ยังน่ากินนะครับทำขายก็ ก็ดูน่ากินนะครับ ผมนี่ อันนี้นะครับ ผมก็อยากได้กรอบๆหน่อย ผมก็จะย่างนานๆนี่นะครับ ก็มีเนื้อติดมันผสมมาด้วย
ทำไมวะ
<laughs> นี่นะครับ ไก่ย่างบางตาลสูตรสกิดข่าวห้านะครับ สูตรจ่าแย้มยังไงก็ ลองนำไปทานดูนะครับ อาจจะผิดพลาดนะครับ จาก ต้นตำรับก็ไม่อย่าว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดี